เอาละครับก็กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านกันด้วยวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูรูปากา วันนี้มาอยู่กันในเกมสาวถ้ำอีกแล้วนะครับผมมากับทุน สองพัน บาทกันเลยทีเดียวนะวันนี้ห่างหายกันไปสักพักหนึ่งกับสาวถ้ำนะครับแต่ต่อไปนี้ก็คงเล่นบ่อยๆนะสำหรับเกมนี้ อ่าฮะไปกันที่เบ็ดละห้าบาทนะครับผมมาดูกันเลย คูณสองไปแล้วนะจังหวะนี้ อื้อหือเราก็กลับมาอีกเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ก็ อ้าวนั่นไง กำลังจะบ่นนะครับคูณสอง แตกทีละนิดทีละหน่อยนะเบ็ดละห้าบาทนะ อุ้ย scatter มาทุกหน้าเลยอะไม่มาแบบ ตัวโอ้โหรอบนี้มาสองตัวครับ รอลุ้นอีกตัวหนึ่งไม่มานะท่านผู้ชม เฮ้ยมาหน่อยดี โอ้โหยิงเงียบอยู่นะครับผมสำหรับน้องๆหนูๆท่านไหนนะครับที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีพี่ก็ยังไม่แนะนำให้มาเล่นตามนะดูชมพี่เพื่อความสนุกสนานความบันเทิงกันไปก่อน ใครที่อายุถึงแล้วอยากลองอยากแตกอยากบวกก็เชิญได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยรับรองว่า แตกหนักแตกเต็มแตกจริงแน่นอน เอา scatter มาสามไม่แตกอะเมื่อกี้โอ้โห จานอะไรอะโอ้ สุดดิดเลยจังหวะนี้ครับผมเทมาแบบนี้แล้ว เต็มหน้ามาหน่อยดิเต็มหน้ามาหน่อย เดี๋ยวให้โมโหโมโหกดซื้อฟีเจอร์ไปเลยนะจังหวะนี้ โอ้โห ยังครับผม อืมเงียบจัดเลยอะ โชว์เงียบจัดเลยอะวันนี้โชว์เงียบจัดเลยนะครับผม อือหือก็สวัสดีปีใหม่กันอีกรอบด้วยระวังก็เดือนไหนแล้วก็ไม่รู้นะ มาวายแตกพร้อมเจแบบนี้แล้ว ยังคูณสองอยู่ครับยังไม่ขึ้นสูงสูงนะจังหวะนี้ โอ้โห กลิบอะบอกเลยว่ากลิบอะคลิปนี้บอกเลยว่ากลิบ เงียบกลิบเอาสิบมาโอเคสิบมาโอเคคูณสองนะ ยังอยู่นะท่านผู้ชม หมายถึงผมเนี่ยยังอยู่นะยังไม่ไปไหน อีไม่แตกเลยอ่ะโอ้โห เอาห้า ใครที่ชื่นชอบคลิปก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องซูรูปากากันด้วยนะกดกระดิ่งด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะลงในแต่ละวันนะครับผมรับรองใครที่อยากคอมเมนต์พูดคุยสนุกสนานเฮฮาหรือว่าอยากแนะนำสูตรอะไรก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยหรือว่าขอมาได้เลยอยากให้เล่นเกมไหนพี่พร้อมจัดให้ทุกเกมเลยแน่นอนนะรับรองว่าได้เห็นได้เล่นทุกเกมนะ สนุกสนานเหมือนเล่นเองกันเลยทีเดียวโอ้โห เกินมา คนเกินไปปะเนี่ยโอ้โหคูณสามได้แค่นั้นน่ะตอนเนี้ยแต่สุดแล้วคูณสองนะ คุณสังเกตเห็นยอดเงินไหมลดลงไปเรื่อยๆนะ เจมาเจมาแล้ว น้อยนะวันนี้แตกน้อยนะ เอา จะมาให้เราลุ้นช่วงท้ายกันหรือเปล่าลองมาดูกันอีกทีหนึ่งนะท่านผู้ชม เอามา ขอเข้า free game แบบไม่ต้องซื้อหน่อยดิขอเข้า free game แบบไม่ต้องซื้อหน่อยดิ โอ้ จังหวะนี้นี่แบบ เงียบกริบนะครับผม ก็จะห้านาทีแล้วก็ยังเงียบอยู่ยังไม่มีแบบโอ้โห มา อะไรยังไงเลยสำหรับน้อง เอฟ ซี ที่ขอมาสำหรับบางเกมนะขอมาก่อนนะพี่ก็กำลังเร่งทำให้อยู่นะครับผมก็อย่าเพิ่งรีบร้อนนะน้องๆไม่ใช่ว่าพี่ไม่จัดให้นะพี่กำลังจัดให้เตะมาเต็มหน้าแบบนี้โอ้โห ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วซื้อไปเลยครับผม ไม่มาสักทีก็ซื้อไปเลยจังหวะนี้ อือหือมาดูกันสองร้อยกว่าบาทเมื่อกี้ ดูไม่ทันนะหัวร้อนก่อนกดไปเลย เฮ้ยง่วงเหลือเกินนะครับผมช่วงนี้ก็ ตอนนี้ก็ประมาณเวลาตีห้าแล้วนะครับหยอกหยอกหยอกคูณหกไปแล้วครับตอนนี้เอามา มาดูว่าจะกู้ สองพัน เรากลับมาได้หรือไม่นะครับ อามา โอ้โห ยังนะทุกคนเคแตกว่าเออไปดิครึ่งหน้าอย่างงี้นี่ว่าต้องแตกอย่างงี้ดิเออนั่นน่ะเออ โอ้โหคูณสิบหกไปแล้วนะตอนนี้เพิ่งได้เห็นยอดเงินครั้งแรกนะครับผมโอ้โหไม่แตกมาตั้งนานหมุนข้างนอกไม่ได้อะไรเลยนะครับผมมาได้ใน free game นะ แตกไปเท่าไหร่แตกไปเท่าไหร่ในคอมเมนต์ลองทายกันดูนะครับ สาวถ้ำไม่เอาดีอย่าทำให้เราผิดหวังดิสาวถ้ำ หนึ่งหนึ่งเอ้ยไม่ใช่หนึ่งดิหกหนึ่งหกนะ หกร้อยสิบหกบาทได้เยอะที่สุด ในรอบของวันนี้ <laughs> โอ้โห เอา เออคูณสิบแปดไปแล้วอ่ะเออหน้าทองทองอะแต่งหน่อยดีหน้าทองทองแต่งหน่อยดี เอา มามามา ต้องแบบนี้ดิครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ได้คืนมาแล้วนะสองพันนะตอนนี้กำไรสามร้อยบาทนะจบคลิปเลยได้ไหมเนี่ยรู้สึกว่าแบบ น้อยเหลือเกิน เอาเป็นว่าน้องๆหนูๆท่านไหนนะครับเตือนกันอีกสักหนึ่งรอบที่อายุไม่ถึงสิบแปดปีพี่ก็ยังไม่แนะนำนะ ยังไม่แนะนำให้มาเล่นนะให้ดูชมพี่เพื่อความสนุกสนานไปก่อนใครอยากเล่นเกมไหนอยากลองเกมไหนก็ คอมเมนต์ใต้คลิปพี่ก่อนว่าแบบเอ้ยพี่ลองเล่นเกมนี้ให้ดูหน่อยนะอย่าเพิ่งมาเล่นตามนะครับผมดูชมเพื่อความสนุกสนานไปก่อนสำหรับสำหรับแขก หรือท่านผู้ชมท่านไหนมิตรรักแฟนเกมท่านไหนที่อายุถึงแล้วก็เชิญได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยสมัครกันมาเยอะๆรับรองว่าโปรโมชั่นเยอะมากนะช่วงนี้โปรโมชั่นเยอะจริงๆผมบอกเลยมาดูกันที่เงินรางวัลรวมกันไปก่อน หนึ่งพันหกบาทห้าสิบสตางค์ นี่ไงก็โอเคนะก็โอเคกดไปสองร้อยแล้วก็ได้คืนมาด้วยนะผมรู้สึกว่า แจ่มเลยแจ่มแมวแวววับแวววาวกันเลยไปอีกทีหนึ่งสองร้อยห้าสิบบาทฟรีเกมหรือฟรีเกลือ มาดูกันเลยครับผม สิบหมุนนะสิบหมุนเราต้องกอบกู้คืนมาภายในสิบหมุนนี้ จะไปแบบฟรีๆหรือเปล่า โอ้โห โอ้โหเดี๋ยวถ้าแตกครั้งหนึ่งผมปิดคลิปเลยนะถ้าแตกแบบหนักๆสักครั้งหนึ่งผมปิดคลิปเลยนะพอละ <laughs> ผมพอละ หกคูณหกไปแล้วนะตอนนี้คูณหกไปแล้วนะครับผมโอ้โหนี่ไงเต็มหน้ามาแบบนี้ โอ้โห เดือดเดือดกันไปครับผม ตามที่บอกเลยตามที่บอกเลย ใครที่ชื่นชอบคลิปก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องซูรูปากา กันด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปที่ภาพสวยๆงามๆประมาณนี้กับทุน สองพัน บาทตอนนี้บวกมาเป็น สามพันสามร้อย บาทก็ถือว่าโอเคแจ่มแมวแวววับกันเลยสำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ